เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม shanol เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็กลับมา cast เกม LEGO Jurassic World กันใน part ที่สี่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ เจ้าอันนี้เล็กนะครับ อันนี้ก็ อารันแกนอันนี้ก็ทิมมี่นะครับ เราต้องข้ามไปฝั่งนั้นนะครับผม ใช้ไข่ครับ โอเคใช้ทิมมี่นะครับ ตัวเล็กมุดได้ โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็หมุนวาล์วนะ โอเค เรียบร้อย มาเป็นสะพานให้ ว่า ฝนตก ต่อไปอันนี้ใช้ อารันแกนโอเค อืม อืม เออ เรียบร้อย ประกอบ ตังโอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมปีน กด X รัวๆเอ้ย โอเค ตามเหรียญไปเลย หืมตรงนี้คืออะไร ดูแผนที่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเลย ตืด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  โอเค ตรงนี้ค่อยๆเดินไป ระวังล้มนะ ทิมมี่ตามมา เล็กอะ เล็กซ์ ทำไมเล็กไม่ตามมา โอเค เอามาแล้ว มาไวจัง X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  โอ้ยยืนอยู่ตรง ใบบัวด้วย ไม่ตกน้ำหรือ แล้วทำไมเล็กไปไหน ทิมมี่ เอ้า มาอยู่ตรงหน้าได้ไงเนี่ย เอ้ย อืม ตรงนั้นใช้เล็ก เล็กซ์ โอเค เรียบร้อย เป็นทาซาน เอ้า ตกน้ำ ทาซานตกน้ำ โอเค เวียง วู้ฮู้ มาแล้ว โอเค ตรงนี้ใช้อลัน เหมือนขี้ ขุดขี้เหรออลัน โอเค ปีนไต่ขึ้นไปเลย เขารู้ว่า คืออะไร ตัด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 ให้หมด โอเค เข้าสู่ ด่าน
Want to learn something new? Take a look down there.
ด่าน เลยครับผม เฮ้ยมี raptor ด้วยด่าน raptor เนี่ย ด่าน raptor แน่เลย
Visitor center's just about a mile over that rise there.
อืม
Just
แกลิมิมัสครับ
keep
Are, are those meat-eating uh, meatosauruses?
ไดโนเสาร์
Look at the wheeling uniform direction changes, just like a flock of birds evading a predator.
They're, uh, they're flocking this way.
มาแล้ว แกลิมิมัส อ้าวผมเป็นอารันแฟนนะครับ วิ่งหนีแกลิมิมัสแล้ว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าพุ่งมา เอ้ย หลบ โอ้ เฮ้ยโหแกลิมิมัสเดี๋ยวเพื่อนตังหลุดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห วิ่งหนีแบบ ไม่คิดชีวิต อึ้งกระโดดเก็บ ไฮโซคิเชน โอ้ เก็บเลนสีฟ้าไม่ทัน โอเคหลบได้แล้ว มุด โอ้โห ทีเล็ก กินไก่ ห้องไก่อร่อยเลย <laughs> โอ้โหเลอใส่
Okay.
เห็นปาก
Follow me.
<laughs> อ้าว มานี่
Something went wrong. I'm gonna go get the power back on.
You can't just stroll down the road.
โหมีอาวุธด้วยปืน
But I think I can follow this and then talk you through it.
Come on, let's go.
อ๋อ ออกมา หยิบกระดูก ไส้กรอก
Come on this way.
ที่ไหนเนี่ย น่าจะเป็นโรงงานอะไรบางอย่าง
Mister Arnold?
เซอร์นู
Mister Arnold? Mister Arnold?
เฮ้ย
After twenty or thirty feet, you come to a T-junction. Just never follow the main cable. I understand how to read a schematic.
ใช้ไฟฉายตี มีอะไรครับ โอเค ลงขี้ เฮ้ยเดิมพันตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรนะ เอ้ย แต่เหมือนพอเก็บมาแล้วได้เหมือนยินเสียง raptor raptor หรือเปล่า raptor นี่ดีเลยนะโชคดีเลยนะเนี่ย ตีของให้หมด
Wait a minute. Uh...
โอเค หลบไป เดินตามรอย โอเค ได้อะไรมากุญแจ อืม ตบแม่ง นี่ครับ กุญแจ ไข อืม เรียบร้อย อืม อืม ตายไปซะ เดี๋ยว มีอะไรไหม
Look above you.
อืม ตีของก่อนตัวประกอบได้
Follow that.
ไม่ใช่ใครอ่ะ ต้องใช้ไอ้พนักงานแดกไส้กรอก โอเค ตรงนั้นมีเป้า เฮ้ย เรียบร้อย ไปได้ไหมอ่ะ เอ้า ไปได้เฉยเลย ไปได้เฉยเลยอ่ะโอ้ย ความจริงต้องประกอบก่อน <laughs> หลบ โอ้โห ไม่หลบเนาะ ไม่น่าเดิน จะหลบไหมฮะ เออ ตกไปซะ โอเค มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แก๊ส แก๊ส โอเค รอแก๊สหาย ไม่หาย เอ้า นี่ไงตรงนี้ใช้ผู้หญิง คุณผู้หญิง รีบมาสิฟะ เอ้า กระโดดไปไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก๊ส แก๊สมาไหม ไม่มา โอเค ไม่ใช่ผู้หญิง กระโดด โอเค แก๊สหาย โอเค ผู้ชายเดินไปได้ แล้วก็หมุน หมุน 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 โอเค แก๊สหายหมดแล้ว
Great. Now, ahead of you is a metal staircase.
เก็บตังค์
Go down it.
อืม เฮ้ย raptor raptor ด่านนี้แม่ง horror ชัดๆ โอ้โห ตกใจนะเนี่ย เกมเลโก้ก็สามารถทำให้เป็น horror ได้ ตรงนี้ใช้ขี้ผู้หญิงล้วงขี้ มีหนูด้วย ประกอบ นี่ต้องใช้เด็กไม่ใช่เหรอ เออ ไม่มีเด็ก มีไหมอะ ไม่มี มันสำหรับตัวพิเศษเท่านั้น โอเค ยิงเป้า ใช้ตัวยิงเป้า ก็สามเหลี่ยมทีเดียวก็ได้แล้วหรือเปล่าวะ โอเค แก๊สหาย มีอะไรให้เก็บไหม มีแค่ตังค์
I see the box.
เดินเร็วๆเหอะถือปืนอยู่นั่นแหละ
High voltage.
อืม อืม โอเคครับ อันนี้สีฟ้าผสมชมพูใช้ผู้หญิง ไงอะ X โอเค กระโดดแล้วกด X ที อันนี้กระโดดเกาะ
Ellie,
เรียบร้อย
you can't throw the main switch by hand.
ประกอบ
You've got to pump up the primer handle in order to get the charge.
อันนี้ อะไร
All right, here I go, okay?
ให้โดนตรงกลางใช่ไหม โอเค
Okay.
ทีเดียวอยู่
Charge.
ถ้าโดนตรงกลางเล็กๆคือทีเดียวได้เลย
Mister Hammond, I think we're back in business.
เออ โอ้โห แรปเตอร์
Oh, Mister Arnold.
เออ แรปเตอร์เป็นไรอะ อืม ปิดประตู
We can make it if we run.
No, we can't.
โอเค
Why not?
Because we are being hunted.
ด่านนี้ แล้วผม save ดีกว่า เผื่อ save มันพังนะฮะ แล้วก็จะได้ save มาเล่นใหม่ได้ save continue โอเค โอ้โห raptor อีกแล้ว อะไรหนาเนี่ย อืม นี่ยิงนี่ได้เลยไหมเนี่ย โอเค ไม่ชอบตอนเดินแบบนี้เลย มันดูช้า ช้ามาก โอเค รดน้ำต้นไม้เลยเจ๊ โอเค เรียบร้อย เอา โอเค กระโดดไปเลย เอ้ย เอ้ย กระโดดสามตลบ รดน้ำต้นไม้ นี่เจ๊เป็นแจ็คหรือเปล่าเนี่ยรดน้ำทีนี่โอ้โห พืชกลายพันธุ์เลย เจนี่มันสุดยอด โอ้โหเสียงแรปเตอร์ ยิง โอเค ห้อยหัวเป็นทาซานได้แล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นไทรเซราทอป
In the bushes straight ahead.
ไทรเซราทอปทำ อะไรอยู่
It's all right.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรปเตอร์สี่เหลี่ยมรัวๆอือตบหน้า เอ็กเอ้ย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 ต่อยอิงกระโดดถีบแหละ แรปเตอร์บอกเดี๋ยวกูมาแก้แค้นแน่ เอาไทรเซราทอปไปแล้ว เอาไทรเซราทอปขี้เหรอเนี่ย มีแมลงสาบโอเค ตรงนั้นมียิงเป้าเอ้ยสวย นี้มีอะไรไหม อ๋อตัวใช้แรปเตอร์ใช้แรปเตอร์ดมกลิ่นเหรอ นี้ใช้เจเอลลี่ อืม แมลงสาบแมลงสาบสีเขียว โอเค ได้อะไรมา ประกอบเป็นสะพาน สะพานไม้ไผ่ ค่อยๆเดิน มีผีเสื้อด้วยผีเสื้อ น่าเกลียดจัง มาตี้เอ้า น้าน้าโรเบิร์ตไม่มาล่ะ โอเคค่อยๆเป็น จะค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆ ค่อยค่อยเอ้ยตกใจหมดเลย ต่อยหน้ามากเลย เฮ้ยโมโหแล้วนะ เอ๊ะฮะโมโหแล้วนะ ยิงแม่งเลยตามล่ายิงเลย อืม โอเคประกอบ โหเมื่อกี้ตกใจอะตกใจหมดเลย โอเคใช้นะนะเอลลี่ งับหินสวย โอ้ยสไลด์สไลด์เลยสไลด์สไลด์ อะไร หาอะไร อืม คุณได้อะไรเหรอ อ๋ออะไรอีกแล้วนี่ไอ้แรปตี้เอ้ย ฮะ อะไรนักหนา ยุ่งอะไร ฮะต่อยงับปากเลย ไปไหนแล้ว โอเคไปตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนวะ ยิงเหรอ ตรงนี้ปะเอ้ยตัวไปดีสมหน้า เราสามารถหยิบอันนี้ไปได้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะใช้นี้ดีกว่า โอ้นี่นะโอ้โห โอ้โหมึนหัว คิดว่าไม่รู้เหรอ ฮะ คิดว่าไม่รู้เหรอจ๊ะ ไปไหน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 ทางนี้ เย้โดนไปดีครับ อี อี เย่ มา
Run.
เอารัน
I gotta.
ยิง เล็ง โอ้โห รอด้วย โอ้โห รอด้วยไส้กรอก โอ้ประกอบปืนปืนอย่างใหญ่ อ๋อ ยิงไม่ได้ยิงเป็นกล้วย
Clever girl.
<laughs> กินไส้กรอก <laughs> อะไรวะเนี่ย ฟรีเพย์อันล็อกเออเดี๋ยวเราดูด้วยนะว่าอัมพันธ์เราได้ตัวอะไรนะครับ โอเค รอรวมเงินก่อน เออ มีหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันแล้วจะสองแสนแล้ว นี่ผมว่าไอ้หลอดหลอดนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรน่าจะเป็นแบบการสำรวจแมปมั้ง ถ้าให้ผมเดานะ ตัวอะไรครับอัมพันธ์ตัวอะไรครับ ทิมมี่ unlock ทิมมี่ เฟอร์รี่วู แล้วก็ Jurassic Park เป็นคนใน Jurassic Park หรือเปล่าเวอร์เดน เวอร์เดนดูดิว่าอัมพันธ์เราได้ตัวอะไร อันนี้ปลดล็อกรถ Jurassic Park ว้า มาอัมพันธ์ เฮ้ย raptor โอ้โห สามตัวแล้วเว้ยเฮ้ยสะสมใกล้ ได้ยังไม่ถึงครึ่งทาง เอ้ยได้ห้าครับเรียบร้อย F continue story เลย ว้าวโอเค part นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ครั้งหน้าจะเจออุปสรรคอะไรเจอไดโนเสาร์ตัวไหน อีกนะครับก็ รอ part หน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย